วิปโฟมโชกุผิวนุ่มเหมือน คัพเค้กวิปโฟมโชกุผิวนุ่มเหมือน วิปครีมวิปโฟมโชกุผิวนุ่มเหมือนบราวนี่บราวนี่บราวนี่ ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมเนยอ่ะได้ไหม
เพราะทุกคนบอกว่าได้เราก็ต้องได้ค่ะ
อ่ะได้ก็ได้อ่ะวิปโฟมโชกุผิวนุ่มเหมือน กลีบดอกไม้
กลีบดอกไม
วิป้โฟมโชกุผิวนุ่มเหมือน กระต่ายเออนุ่มๆเนาะ
กระต่าย
วิปโฟมโชกุผิวนุ่มเหมือน ขนแกะไปเรื่อย วิปโฟมโชกุผิวนุ่มเหมือน แฮมสเตอร์เริ่มไปรักสัตว์แล้วค่ะวิปโฟมโชกุผิวนุ่มเหมือน ปุยฝ้ายวิปโฟมโชกุผิวนุ่มเหมือน
ปุยฝ้าย
ขนนกวิปโฟมโชกุผิวนุ่มเหมือน
Hey, you know สิไปเดิมเด้อ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้ว
ยกเลยใช่ไหมคะโมคะและผู้ชนะของเราคือน้องดรีมใช่ไหมคะอ่ะน้องปุงปิง
น้องคิดคิดได้คิดได้เร็วมาก แต่ว่าเกือบได้เหมือนกระเป๋า
กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋านุ่มยังไงคะ
กระเป๋านุ่มๆอะค่ะพี่กระเป๋านุ่มๆอะ
เป็นยังไง เดี๋ยวพี่จะไปหากระเป๋านุ่มๆนะคะเอาเป็นว่าน้องปุงปิงรับเป็น gift set เลยค่ะ และที่เหลือเดี๋ยวให้เป็นของรางวัลปลอบใจด้านหน้า center เลย center ขึ้นมาด้านหน้าเลยค่ะที่เหลือที่เหลือถ่ายรูปพร้อมกันเลยไหมคะ ทีละคนทีละคนทีละคนรับทีละคนนะคะโอเค center เลยค่ะ ถ่ายรูปต่อเลยไหมคะอะค่ะ อันนี้นะคะขนนุ่มเหมือนเดี๋ยววิจะไปสัมผัสดูว่าวิปโฟมเหมือนกระเป๋าจริงหรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะ ส่วนอันนี้ ขนนุ่มเหมือนเอาเอาอืมกลายเป็นน้องยาย่าของเราตกแต่รอบแรก ค่ะ เอาละ ถ่ายรูป รวมใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเรามาเป็น group shot ค่ะ สามคนนะคะ ให้ไปสัมผัสวิปโฟม ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ แต่ว่ารบกวนร่วมมือกันนะคะอย่าเพิ่งรุมน้องเนาะให้น้องเขาไปทำกิจกรรมด้านบูธกิจกรรมก่อนนะคะ
ว่า
ขอทางด้วยนะใครบอกว่าอยากจะไปเจอกับน้องที่บูธกิจกรรมรีบซื้อเลยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทแล้วไปลุ้นรางวัลค่ะโปรโมชั่นถึงหนึ่งทุ่มครึ่งที่บอกไปแล้วซื้อปุ๊บลุ้นรางวัลรางวัลใหญ่สุดนะคะจะเป็นบัตรชมภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะสิบที่นั่งเลยนะคะรางวัลใหญ่สุดรางวัลถัดมาเป็นบัตรชมภาพยนตร์เมเจอร์